เอริค เทนฮากเป็นเพียงผู้จัดการทีมอีกคนหนึ่งที่ไม่สามารถจะลดระยะห่างช่องว่างระหว่างยูไนเต็ดให้กลับมาใกล้เคียงกับซิตี้ได้รอบรั้วปีศาจแดงวันนี้ยังคงมีประเด็นควันหลงจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวันอาทิตย์กรุ่นอยู่บนหน้าข่าวนะครับข้อความข้างต้นนั้นก็เป็นอีกหนึ่งหัวข่าวซึ่งทางข่าวอังกาเขียนเอาไว้ในเดเลติกเนื้อหาสำคัญระบุว่านี่คือเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ตอกย้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบได้ว่าคุณภาพของปีศาจแดงนั้นยังห่างชั้นจากเรือใบสีฟ้าชนิดที่หากบอกว่าเป็นการลงเล่นซ้อมเกมการแข่งของทางฝั่งซิตี้ก็คงไม่ผิดอะไรนักตัวผู้เขียนยกเอาบริบทหนึ่งที่เกิดขึ้นในเกมนั่นคือช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดชิงได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วจากนั้นหลังได้ประตูนำเป็นเวลาราว 10-15 นาทีซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูร้อนรนกระวนกระวายจนพยายามจะเล่นในแบบที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นก็คือการเล่นตามจังหวะเกมเร็วของทางฝั่งยูไนเต็ดจนกลายเป็นเกมแข่งช่วงหนึ่งที่เหมือนแฟนบอลได้ดูเทนนิสที่ตีไปมาระหว่างนักกีฬา2คนทางซ้ายและทางขวาเพียงแต่ในช่วงระหว่างนั้นมันสะท้อนว่าคุณภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ดีพอจะฉกฉวยโมเมนต์สำคัญที่เกิดขึ้นจากช่วงเวลาที่เกมของซิตี้ยังก่อทรงไม่ได้ด้วยการชิงเอาประตูที่2ทางที่ทีมของเอริค เทนฮากเองก็ใช่จะไม่มีโอกาสขณะเดียวกันเมื่อเวลาผ่านไปในช่วงที่ซิตี้ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้มั่นคงมากพอและฝ่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ฉวยโอกาสชิงความได้เปรียบที่มากขึ้นกว่า1ประตูไม่ได้กลายเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาตั้งสติและตระหนักรู้ว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้บอลมุทะลุไปสู้กับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแม้แต่น้อยเพราะแค่พวกเขากลับคืนสู่สามัญที่พวกเขาเคยเล่นมาตลอดนั่นคือการครอบครองบอลถ่ายเทบอลหาพื้นที่เข้าทำแค่นั้นก็สามารถจะสร้างความอันตรายใส่ปีศาจแดงได้แล้วเพราะความแตกต่างสำคัญตั้งต้นมาแต่แรกระหว่างทั้งสองทีมก็คือเรื่องคุณภาพของผู้เล่นในบทความของข่าวอังกามีแผนผังหรือ match dashboard มากางให้แฟนบอลได้ดูนะครับว่าซิตี้เหนือกว่าปีศาจแดงขนาดไหนเอาแค่ภาพรวมของการเล่นบอลในสนาม heat map ก็แสดงชัดเจนว่าทั้งสนามมีสัดส่วนการเล่นจากทีมสีฟ้ามากกว่าสีแดงขณะที่ภาพแผนภูมิประกอบที่เกี่ยวกับเครือข่ายการส่งบอลก็ชัดเจนเข้าไปอีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มี pattern ที่ดีกว่าส่วนทางฝั่งทีมของเอริค เทนฮากจะเรียกว่าสเปซสปาก็คงไม่ผิดอะไรสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์รวมไปจนถึงการทำประตูสุดสวยของมาคาแรชฟอร์ดเองก็ด้วยนะครับได้ถูกรวมเข้าไปในคำจำกัดความที่ว่านี่คือผลลัพธ์ของความผิดปกติในระดับผู้บริหารซึ่งคิดอะไรแค่ระยะสั้นไปจนถึงการสรรหาบุคลากรที่ผิดพลาดกระทบไล่กันลงมาจนกลายเป็นวงจรอุบาทพร้อมกับเปรียบเปยว่าลูกยิงของมาคาแรชฟอร์ดในเกมกับซิตี้นั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับภาพสะท้อนความเป็นไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง10 ปีที่ผ่านมาว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวปาหี่ฉาบฉวยในแบบผู้ไฟสว่างวาบแล้วก็ดับหายไปผู้เล่นของเอริค เทนฮากชุดปัจจุบันถูกแบ่งออกเป็น2หมวดหมู่อย่างน่าสนใจ1คือผู้เล่นที่มีความสามารถทางเทคนิคแต่ขาดความสามารถทางด้านกายภาพที่จะเล่นฟุตบอลได้ตลอด90 นาทีโดยที่คุณภาพไม่ตกหล่นกับ2คือผู้เล่นที่มีความสามารถทางกายภาพดีพอแต่กลับขาดคุณสมบัติในด้านเทคนิคทำให้ไม่สามารถจะเข้าใจแนวทางการเล่นที่ถูกต้องได้ ส่วนหมวดที่ 2.1 ก็คือผู้เล่นที่มีคุณสมบัติในทั้ง2ด้านดังกล่าวแต่ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในโรงหมอรักษาอาการบาดเจ็บคาวอังก้าระบุว่ามันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในแง่หนึ่งเอริกเทนฮากก็น่าเห็นใจเมื่อมองว่าตัวเลือกที่เขามีให้เลือกใช้งานได้นั้นมันจำกัดจำเขี่ยทั้งปริมาณและคุณภาพแต่มองไปที่ฝั่งมานั่งสำรองของซิตี้พวกเขามีฮูเลียนอัลบาเลสที่มีดีกรีลงมาแล้วสร้าง impact เชิงบวกกับเกมได้เนื้อหาต่อมาที่น่าสนใจคาวอังก้าบอกว่า United are no United หรือก็คือเล่นคำว่า United ที่แปลว่าหนึ่งเดียวว่า United ทีมนี้ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวซึ่งมาจากการประเมินภาพรวมก่อนเกมจากแฟนบอลกลุ่มหนึ่งคาวอังก้าบอกว่ามันก็ใช่ที่เงินมีส่วนอย่างมากที่พาเรือใบสีฟ้ามาถึงจุดที่พวกเขาเป็นเต้ยของวงการลูกหนังอังกฤษทว่าคุณไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าการที่พวกเขาก้าวมายืนหยัดอยู่ในจุดสูงสุดนี้แบบต่อเนื่องนั้นมาจากโครงสร้างการทำงานที่แข็งแกร่งในทุกองคาพยพสโมสรหลายปีที่ผ่านมาเลยก็คือเอารอบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมามันอาจจะมีผู้จัดการทีมปีศาจแดงที่พาทีมสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บางก็จริงแต่สิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะกุนซือคนไหนหลังยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นต้นมาไม่สามารถเอาชนะเรือใบสีฟ้าได้เลยก็คือแนวทางอันยั่งยืนที่จะทำให้ตนเองแข่งขันกับคู่แข่งได้ตลอดทั้งฤดูกาลนี่คือประเด็นสำคัญที่ข่าวอังกาดอกจันไว้ตัวโตๆเป็นการปิดบทความของเขาเลยว่าเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องตาสว่างได้แล้วมันไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมคนเดียวแต่ทุกฝ่ายที่รายล้อมกันทำงานจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับแผนงานที่มั่นคงของสโมสรเพื่อเป็นการลดระยะที่กำลังถูกถ่างให้ห่างออกไปเรื่อยๆระหว่างพวกเขากับเพื่อนบ้านร่วมเมืองสีฟ้านี้ให้แคบลงไม่เช่นนั้นก็อาจจะกลายเป็นความห่างชั้นระดับที่ไม่สามารถไล่ตามได้ทันในระยะเวลาแค่ 10-20 ปีเลยก็เป็นได้ถ้าพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลงอย่างถูกต้องตั้งแต่วันนี้บางทีอาจไม่มีวันได้เห็นยูไนเต็ดกลับคืนสู่จุดที่พวกเขาเคยยืนซึ่งเวลานี้ซิตี้เป็นทีมที่ขึ้นไปยืนแทนก็เป็นได้เชื่อว่าบางคนเมื่ออ่านหรือฟังเนื้อหาเหล่านี้จบแล้วอาจเกิดคำถามว่าแค่การแพ้ฟุตบอลนัดเดียวมันจะเป็นวิกฤตอะไรถึงขนาดนั้นก็คงต้องบอกว่าหากมองด้วยความเป็นกลางที่สุดแบบถอดหัวโขนว่าเป็นแฟนบอลปีศาจแดงออกไปบทความที่ข่าวอังก้าเขียนมานั้นมันไม่ใช่เรื่องโอเวอร์หรือตีตนไปก่อนไข้อะไรอย่างนั้นนะครับแต่มันคือข้อเท็จจริงทั้งที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้และจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตแน่นอนหากพวกเขาไม่ลงมือที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังเสียใหม่ให้เร็วที่สุดแต่การเปลี่ยนแปลงที่ว่าบางทีก็อาจจะยากนะครับเพราะในวันเดียวกันกระแสข่าวเชิงลบจากทางแมนเชสเตอร์นิวโดยนักข่าวเจ้าประจำซามูเอล ลัคเฮิร์ตได้เล่นประเด็นสำคัญอันหนึ่งออกมานั่นคือการบอกว่ากลุ่มผู้เล่นปีศาจแดงบางคนมีความรู้สึกลึกๆว่าการที่พวกเขาลงเล่นเกมเยอะถึง 62 เกมมาในซีซั่นก่อนถือว่ากระทบอย่างมากต่อสภาพร่างกายของพวกเขาที่ทำให้ไม่อยู่ในระดับที่จะทำผลงานที่ถูกต้องได้อีกทั้งการเรียกร้องการทำงานจากเอริกเทนฮากที่ค่อนข้างสูงมีส่วนสำคัญด้วยที่สุมความไม่พอใจลงไปในกลุ่มผู้เล่นกลุ่มดังกล่าวย้ำก่อนนะครับว่านี่จัดอยู่ในประเภทข่าวลือเพราะเนื้อหาจริงๆจากต้นทางบทความข่าวชิ้นนี้ของซามูเอล ลัคเฮิร์ตในส่วนที่พูดเรื่องความไม่พอใจของผู้เล่นบางคนต่อกรณีพวกนั้นตัวของผู้เขียนเขาใช้คำว่าเป็นที่เข้าใจกันว่าผู้เล่นบางคนที่รู้สึกว่าการลงเล่น 62 เกมมาในซีซั่นก่อนมันส่งผลกระทบและมาบวกเข้ากับการเรียกร้องการทำงานแบบไม้แข็งของเทนฮากไปอีกก็ยิ่งรู้สึกว่าเกินไป ซึ่งไอ้คำว่าเป็นที่เข้าใจกันว่านั่นแหละครับที่ไม่ต่างอะไรกับข่าวที่มักใช้คำว่าแหล่งข่าวกล่าวว่าแบบนั้นแบบนี้ฉะนั้นก็เลยต้องฟังหูไว้หูไปก่อนแต่ในเนื้อข่าวเดียวกันก็มีที่เป็นมูลความจริงซึ่งน่าสนใจอยู่บ้างอาทิเช่นฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือป่วยรวมแล้วแยกออกมาได้เป็น 47 เคสโดยมีแค่กานาโชบรูโน่และดาโล3คนเท่านั้นที่เป็นผู้เล่น outfield ซึ่งไม่เคยมีปัญหาบาดเจ็บใดเลยในซีซั่นนี้ซึ่งมันก็พาให้น่าคิดตามอยู่ไม่ใช่น้อยว่าปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บนั้นหลักใหญ่ใจความแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะถ้าจะอ้างว่าฤดูกาลก่อนลงเล่นมาถึง 62 เกมแล้วทำให้ร่างกายเกิดภาวะ overload มากเกินไปจนกระทบต่อการทำงานมันก็น่าคิดว่าแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลงเล่นจนสุดทางถึง 3 รายการนั่นคือแชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพและพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาคว้าแชมป์มาได้ทั้งหมดก็เล่นในจำนวนเกมที่เยอะไม่แพ้กันแต่ทำไมเรือใบสีฟ้าถึงไม่ค่อยมีผลกระทบเรื่องอาการบาดเจ็บจุกจิกจู้จี้มาเท่ากับฝั่งเพื่อนบ้านสีแดงเลยแน่นอนนะครับว่าคุณภาพของขุมกำลังเชิงลึกที่แตกต่างกันก็มีส่วนที่ทำให้ผลงานของซิตี้ไม่ได้ drop มากไปเวลาที่แข้งตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยน์ได้รับบาดเจ็บแต่ถ้าให้คิดในรายละเอียดลึกกว่านั้นเพื่อนๆคิดว่ามันมีสาเหตุองค์ประกอบจากอะไรอีกลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับขณะที่อนาคตของเอริกเทนฮากบนตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงก็ยิ่งตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามหนักเข้าไปอีกนะครับหลังจากพ่ายศึกดาร์บี้แมตช์มาหมาดๆในการแสดงทัศนะผ่านทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นของทางพอสโคเขากล่าวว่ามันจะไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไรเลยสำหรับเขาหากได้เห็นว่าสุดท้ายอินีออสกรุ๊ปแยกทางกับเอริกเทนฮากไม่ว่าจะก่อนจบฤดูกาลหรือหลังจบซีซั่นนี้ไปแล้วโดยอดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานของปีศาจแดงกล่าวว่าผมคิดว่าอินีออสกรุ๊ปได้ตัดสินใจแล้วนะผมคิดว่าเอริกเทนฮากจะไม่ใช่คนในตำแหน่งนั้นเมื่อฤดูกาลหน้ามาถึงจากการสัมภาษณ์ของเซอร์จิมแรดคลิฟที่เราได้ยินมาผมคิดว่ามันมีการนำที่เลวร้ายเกิดขึ้นในส่วนหัวของเรามาตลอด 10-11 ปีและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2 ปีหลังซึ่งผมเชื่อว่าเซอร์จิมแรดคลิฟคงไม่ได้มีความสุขนักหรอกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ฉะนั้นผมคงไม่ประหลาดใจแน่นอนแต่พวกเขาจะมองหากุนซือคนใหม่ตั้งแต่ตอนนี้แต่ผมก็ไม่ได้จะฟันธงหรอกนะว่าการทำแบบนั้นจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่ายังมีในส่วนของชองโคลดบองอีกหนึ่งนักบริหารมือทองที่ถูกดึงเข้ามาร่วมในทีมงานบอร์ดสายเซอร์จิมแรดคลิฟที่โอลด์แทฟฟอร์ดไปแล้วและล่าสุดไม่กี่วันก่อนก็มีไปออกงานพูดคุยกับทางหนังสือพิมพ์เลเทบูนของฝรั่งเศสโดยชองโคลดบองได้แสดงวิสัยทัศน์น่าสนใจไว้หลายอย่างโดยเขาบอกว่าผมคิดว่ากุญแจสำคัญคือการมอบคุณภาพประสบการณ์ไปสู่แฟนบอลให้ถูกต้องเราต้องลงทุนในด้านโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าการลงทุนด้านผู้เล่นเพราะสิ่งนี้จะทำให้มีรายได้เพิ่มเติมที่จะต่อยอดไปสู่การลงทุนซ้ำๆกับผู้เล่นที่มีคุณภาพจริงๆได้ต่อไปส่วนตัวประวัติการทำงานที่ผ่านมาผมคุ้นชินกับเรื่องพวกนี้ผมเริ่มต้นอาชีพสายนี้โดยการอำนวยการสร้างสนามกีฬาชั่วคราวสำหรับเปิดการแข่งขันอัลเบิร์ตวิลเกมก็เป็นในเรื่องของโครงสร้างการทำงานเรื่องสนามกีฬาใหม่ที่จุคนได้ 40,000 ต้นๆสมัยที่เปเชเราก็ทำงานกันหนักมากเพื่อปรับปรุงโครงสร้างสนามพาร์คเดอะแพงซึ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ่งนี้คือสิ่งที่เราจับตาดูอยู่โอลด์แทฟฟอร์ดวางตัวเป็นฟุตบอล stadium ระดับแถวหน้าของวงการฟุตบอลมานานแล้วก็ค้างอยู่กับที่และสุดท้ายมันก็ถูกไล่ทันและแซงหน้าฉะนั้นทุกทางเลือกที่มีไม่ว่าจะสนามใหม่หรือ renovate ก็ล้วนอยู่บนโต๊ะให้เราต้องพิจารณาผมคิดว่ามันสำคัญนะท็อตแนมมีสนามใหม่เรอัลมาดริดกำลังจะก่อสร้างส่วนขยายเสร็จสิ้นบาร์ซ่าก็กำลังดำเนินการในเรื่องพวกนี้เปเชก็จะมีการขยับขยายในสักวันหนึ่งอีกปิดท้ายที่ประเด็นข่าวเล็กน้อยที่เกี่ยวกับตลาดนักเตะในส่วนของโซเฟียนอัมราบัตอนาคตของเขาตอนนี้ต้องบอกว่าแนวโน้มที่จะไม่ได้ถูกซื้อขาดจากปีศาจแดงมีสูงมากนะครับเพราะนับตั้งแต่ย้ายมา สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาอย่างมากก็คือเขาปรับสปีดการเล่นของตนเองไม่เท่าทันกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและมักจะตัดสินใจอะไรช้ากว่าคู่แข่งไปหนึ่งจังหวะเสมอ กรณีนี้เองที่สื่อต่างประเทศเขาก็รายงานว่าฟิออเรนติน่าก็เริ่มกังวลใจแล้วว่านักเตะของพวกเขาจะไม่สามารถขายได้เพราะผลงานกับปีศาจแดงไม่ค่อยดีก็คงต้องดูกันต่อไปครับว่าจะลงเอยแบบไหนสำหรับเคสนี้